เอ้า ทำไมเดินได้อ่ะ
ไอเคเป็น Evil Mini ใช่ไหมเนี่ยมึงสารภาพ
พี่ผมเป็น
อยากเห็นฉากผมพ่อ
โอ้โห เด็กเวร ผมเป็นเด็กน้อยเด็กเวรนะครับก็คือ Evil Mini เนี่ยตัวนี้นะครับมันจะไม่สามารถโดนปาดได้นะฮะแล้วก็เป็นเด็กเวรด้วย นะก็คือเราจะโดนฆ่าได้ก็ต่อเมื่อเราอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์นะฮะสามารถดูหนังโป๊ได้แต่ตอนนี้ดูหนังโป๊ไม่ได้นะฮะไล่ฆ่าคนเล่นดีกว่า เอ้ยสวัสดีครับ คุณครู เจอใจร้าวด้วยแต่ปล่อยไปเถอะนะเมื่อกี้เราก็ฆ่าไปแล้ว ที่รอบเนี่ยแม่งเสือกเจอไอ้รอบที่กูอยากจะหามึงจริงๆอ่ะดันไม่เจอ ไม่ต้องห่วงครับเรารีบๆเล่นนะเพราะว่า เราไม่ตายอยู่แล้วนะครับ
ไอวิน
โอ้โห เดือดทั้งนั้น
เดือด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 
ผมโหวตศพมอสที่ห้องทำ AmongUs นะครับ
โอ้โหแต่ปุ๊บได้เยอะใช่ไหม
พ่อบ้านเนี่ยพ่อบ้านน่าจะตายอยู่แถว
รู้เลย
พ่อบ้านน่าจะตายแถวห้องไฟ
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นครับ
ตรงที่เล่นข้างบนกันเนี่ยที่ไปทำ quest กันข้างบนอ่ะมีใครบ้างครับเยอะเลยมีพี่ฟ้องมีพี่มินมีแลนตันมีทีพี4คนอ่ะที่ไม่ได้ฆ่าแล้วอ่ะไม่ได้เป็นเลยทั้งนั้นอ่ะปลอดภัยแบบ สะอาด
ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
cleaner
พี่มินปลอดภัยพี่
ก็ปลอดภัยแต่ไม่สะอาด
ผมสงสัย
4คน
TMP เป็นอาสนิทนะครับ
คือเหรอ
ใช่พี่
พี่บอดขอข้อมูลหน่อยพี่ดูแอดมินอยู่อ่ะ
ข้อมูลผมไม่มีอะไรพี่ผมดูแอดมินแต่ไม่รู้อะไรเลย
เนี่ยพี่บอกเนี่ย4คนเนี่ยปลอดภัยเลย 100% เลยไม่ได้เป็นคนฆ่า
อยู่ตุ่มกด
100% อยู่จุดกดตุ่มครับอยู่
พี่เชื่อเรา4คนอยู่ด้วยกันแล้วก็ลงมาข้างล่าง2คนก่อนแล้วอีกคนหนึ่งคาอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
แล้วก็ลงมาเจอคนคนหนึ่งก่อน
เจอกับ KK ครับ KK ครับเดิน
KK อยู่ตรงที่เปิดประตู
ใช่ครับผมยืดตัวไปเปิดประตูไม่ถึงครับ
ผมอยู่กับน้องออมกับพี่อัง3คนครับไม่ขยับไปไหนครับผม
พี่ออมแล้วก็ไรเดน
ใช่ครับ
ผมเป็นเด็กดีมากครับ
ออมไรเดนพี่อังเหรอ
ใช่
ใช่
แต่3คนตรงนั้นก็ไม่ได้ขยับไปไหนเหมือนกัน electric มี3คนนะ
เอ้าแล้วใครโหวตกูอีกแล้วเนี่ย
ขีดเส้นใต้เอาไว้
ว่าทักไม่เลย เฮ้ยเฮ้ย
เกิดทันเปล่าเกิดทันเปล่าเกิดทันหรือเปล่า
ว่า
เด็ก ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวไปโรงเรียนก็ไปกันแต่เช้า เฮียเริ่มโตแล้ว ประตูปิดอีกแล้ว เฮ้ย
อ๋อ
อ้าวแลมตัน
อ้าว สองคนที่ปลอดภัยเมื่อกี้
ตะกี้ใครอยู่ไหนบ้างตะกี้บอทกับใครอยู่ข้างบนนะ
KK พี่ KK ปีนบันไดเล่นอยู่กับ
แล้วตะกี้มีคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ผมปีนไม่ได้มีแค่นั้นผมมีอีกคนหนึ่งด้วย
ใครอ่ะพี่
ก่อนที่พี่จะลงมา
น่าจะ
ก่อนที่พี่จะออกมา
ไม่รู้อ่ะน่าจะฟ้องว่าฟ้องหรือต้องไม่รู้เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ละ แต่มันมีอีกคนหนึ่งด้วย
เว็บแรกอเล็กพูบใครบ้างเว็บแรกอเล็กพูบมินพูบใครอีกนะ
ฟ้องแลมตันแล้วก็อเล็กค่ะตายไปสองแล้ว
ฟลองกับมินฟลองกับมินไม่ใช่บอทไม่ใช่ก็เหลือจีสติงเพิ่งมุดท่อจากห้องครัวไปเมื่อกี้พอเพิ่งปาดอเล็กไป
อ้าวพี่ไวมุดท่อเหรอ
เอ้ยผมว่าเหนื่อยอ่ะพี่จังจริง
ๆโหวตเลยดีกว่า
น้องออมอยู่ไหนไม่ได้ยินเสียงน้องออมเลย
ผมกดแล้ว
ห้องกล้องค่ะ
ผมเชื่อผู้ใหญ่ครับหมาไม่กัดแน่นอน
พี่ไวเป็นอะไรพี่เป็น engineer ป่ะ
ผมไม่ได้มุดท่อ และไม่ได้เป็น engineer ด้วย
ให้ แล้วใครมุดท่อถ้าเกิดใบไม่ได้มุดอ่ะพูดมาเพราะว่ามินฟ้องเขาพูดกันแล้ว
ไม่เห็นน่ะ
น้องออมกับไรเดนอยู่ไหนแต่น้องออมกับไรเดนเนี่ยตะเกียบพูดกับพี่เว็บแรก
ไรเดนอยู่กับมินค่ะ
ผมให้พี่อังให้พี่อังนำสืบนะเพราะพี่อังมาสืบมาเยอะแล้วพี่
ไม่ตะเกียบพี่ปวดขี้
อ๋อพี่ปวดขี้เหรอพี่
<laughs>
แต่ว่า พี่อังรู้ได้ไงพี่ไวเขามุดท่อ
ไม่มันก็เหลือแค่ไม่กี่คนแล้วเพราะว่า
แปลว่าพี่ไวเอ้ยแปลว่าพี่อังก็น่าจะเห็น
เมนกับฟ้องพูกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่เกิด
ใช่เขาพูกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วเว็บเมื่อกี้มีนอยู่กับไรเดนค่ะ
ก็เหลือแค่ต้องกับแค่เหลือแค่ต้องกับจีสติงสองคนแค่นั้นเอง
ไม่งั้นก็ เห็นกว้างไกล
ไม่ถ้าจะสืบนี้ไม่ต้องมาถามหมดทิ้งเลย เอาตรง
สืบเป็นพิธี
ใครทำพี่ไวอ่ะ
ก็สืบให้มันเป็นหมดเวลาไปงั้นแหละจริงๆความจริงเขาหมดตั้งแต่แรกแล้ว ก็สืบเป็นพิธีเฉยๆเข้าใจเปล่า
กูโตแล้วเนี่ยกูโตแล้วเนี่ย
A few moments later.
อ้าวผู้ต้องสงสัยตายอีกหนึ่ง
เหลือแจ็คเกิลสินะ
แจ็คเกิลถึง
เคเป็น
ผมมีคำถามอย่างหนึ่งจะถามฟ้อง
ไม่รู้เหมือนกัน
ฟ้องทำท่าเหมือนจะกดปุ่มแต่ทำไมฟ้องไม่กดล่ะฟ้องทำอะไรวิ่งไปวิ่งมา
ผมกลัวพี่ปาดไงผมก็เลย
โอ้ยถ้าจะปาดอะตายไปนานแล้วฟ้องไม่มีโอกาสได้วิ่งเล่นกันตรงนั้นหรอกบอกเลย ผมก็งงว่าเอ้ยฟ้องจะกดตุ่มเมื่อวะกูจะได้กดให้หรือยังไงแต่ถ้าจะกดก็น่าจะกดเองนะผมก็เลยรู้สึกว่าเสียเวลาแล้วกูไปดีกว่าผมอยู่กับฟ้องตรงที่ตบปุ่มอะโคตรนานเลย
อ่ะ KK งั้นผมถามนิดนึงในนักสืบระดับ KK อ่ะทำไมถึงปล่อยให้แรมตันตายแล้วหาคนฆ่าไม่เจอ
ปล่อยให้แรมตันตาย คือผมมาเห็นแรมตันตรงนั้นตรงที่ผมปีนบันไดอยู่อะผมปีนอยู่กับแรมตันแล้วก็น่าจะเป็นฟ้องกับต้องนะที่อยู่กับแรมตันตรงนั้นซึ่งตอนเนี้ยถ้าไม่ใช่ฟ้องอ่ะก็น่าจะเป็นต้องแล้วแหละแต่ต้องน่าจะตายเพราะว่าโดนแจ็คเกิลหรือไม่กรณีหนึ่งก็คือฟ้องนั่นแหละเป็นคนปาดแรมตันตรงนั้นแล้วก็ ที่ปุ่มอ่ะ อยู่กับฟ้องสองคนแล้วฟ้องไม่ปาดไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ในกรณีที่ฟ้องเป็นนะหรือว่าฟ้องอาจจะไม่ได้เป็นแล้วต้องอ่ะเป็นแล้วโดนแจ็คเกิลปาดไปแล้วเพราะว่าผมมาอยู่กับฟ้องสองคน
แต่ข้อมูลจาก KK เมื่อกี้ผมอยากบอกว่าฟ้องก็แทบไม่มีอะไรทำเลยนะแล้วฟ้องก็ไม่ได้ฆ่า KK ทั้งที่โตแล้วด้วย
ส่วนผมก็อยู่กับฟ้องตลอดเมื่อกี้
เจอศพอยู่ห้องเก็บสมบัตินะ
เก็บสมบัติเหรอพี่
มีนฮะ จริงเหรอ
ตะกี้พี่มุดท่อขึ้นมาห้องเก็บสมบัติอะเจอ report
ฟ้องถ้าฟ้องไม่ได้เป็น แล้วคนต่อไปก็ต้องเป็นฟ้องแล้วแหละที่ฟ้องจะต้องตายอะ แล้วมินิเด็กเวรอย่างกูเนี่ยจะทำอะไรได้
Surprise, motherfucker.
ไปเลยเฮียอยู่ทำไมล่ะ
เคโดดท่อได้เหรอ
อะไรนะ
เมื่อกี้เคอยู่ที่แรกขวาบนไม่ใช่เหรอแล้วเคโผล่ออกมาที่ห้องตรงทางเดินตรงกลางได้ไงอะ
เราไม่ได้อยู่เลขขวาบน
เอ้ยชื่อตัวเคตัวสุดท้ายมันโผล่มาตรงประตู
เราไม่ได้อยู่ขวาบนจริงๆตอนนี้เราอยู่ไอ้นี่อะไรวะตรงกลางอะตรงกลางล่างอะ
ใช่เคเพิ่งเดินออกมาจากห้องที่มีท่อ
ใช่เราเพิ่งเดินออกมาจากตรงนั้น
เคลอง
แต่เราไม่ได้มุดท่อมา
ฆาตกรคือใครเป็น
เว็บนี้มีโผล่ขึ้นมาอีก2ศพแจ็คเกิล1แล้วก็อิมเหลือ1ถูกปะที่เกมยังไม่จบเพราะว่า2คนนี้มันยังไม่ตายเว้ย
ก็เป็นไปได้
ซึ่งพี่อังอ่ะพี่อังบอกว่าพี่อังมุดท่อได้ถูกไหมพี่อังเป็น Engineer หรือว่าเป็น Jackal แต่ว่ามีนเดินคู่กับพี่อังใน wave นั้น แล้วมีนไม่ตาย ซึ่งพี่อังมุดท่อได้อาจจะเป็นไปได้ว่าพี่อังเป็น Engineer และมีนก็เป็นผู้บริสุทธิ์หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมีนกับพี่อังอ่ะเป็น Jackal หรือไม่ก็ Im
มีนไม่ได้เดินกับพี่อังค่ะมีนเดินกับไรเดนรอบแรกเอ้ย wave สอง
พี่เป็น Engineer แล้วก็ต้องอ่ะน่าจะเป็น Im ไม่ก็ Jackal
พี่อังเป็นคนจับฆาตกรรอบที่แล้ว
แล้วก็จีสติงอ่ะพี่เห็นแบบเหมือนกับเห็นมีคนโดดท่อแต่พี่ยังไม่ชัวร์ว่าเป็นจีสติงหรือเปล่า แต่ต้องอ่ะโกหกไอ wave ที่พี่จับไวอ่ะต้องโกหก
ถ้าจี
ต้องอ่ะไวเป็น
ถ้างั้นใครเป็นอ่ะ
มีนปิดท่อ
แสดงว่าคนที่ปาดแลมตันก็คือต้องอะดิ wave นั้นอ่ะถูกปะ
ไอเคเป็น Evil Mini ใช่ไหมเนี่ยมึงสารภาพ
พี่ผมเป็นเด็กเด็กโคตรจะดี
ชอบ
ผมเป็นเด็กดีของพี่เสมอ ยังไม่จบได้ยังไงวะเนี่ยสืบยังไงให้เข้าตัวเองไอ้เหี้ยเมื่อกี้สืบไปแม่งเข้ากูหมดเลยเลย ไม่ทำ เอ้า ทำไมเดินได้อ่ะ เอ้า
อย่างฮาเลย
เอ้า
มาร์ค
อ้าว พยายาม
ไอ้เหี้ย
อยู่ใกล้หน่อยอยู่ใกล้ อยู่ใกล้หน่อย
พี่อัง เอ้ยได้ด้วย
ไอ้เคแล้วมึงออกไปเดินกันเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันติดกำแพงแล้ว มันแตกออกไปนอกยาน
ไอ้เหี้ยคามุยเฉย
ไอ้เหี้ยวิติคามุย
ตะกี้ผมเจอศพที่ไรเด่นแล้วนะ
แล้วเขาก็จะไอ้นี่นะ
มึงมาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไงไอ้เค
ไม่แล้วกูไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไง
ชนะไอ้เค
อ๋อหัวศพไม่ได้
แล้วทำไมพี่
โหศพไม่ได้อะ
เอาโวศพไม่ได้ด้วยอ๋อส่วนกูกลับเข้าไปเดินปกติไม่ได้แล้วเมื่อกี้
Bring it, bring it back, bring it back, bring it bring it back. Bring it back.